สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับชั้นป .สี่ นะครับ เราก็อยู่กับเรื่องเดิมนะครับบทที่สามนะหนทางหมื่นลี้เริ่มต้นที่ธงเขียวนะ เรื่องเดิมครับการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายครับ เราก็ยังอยู่กับโปรแกรม Scratch เหมือนเดิมอ้าว โปรแกรม Scratch ก็ยังอยู่ในเรื่องที่แบบเราอาศัยพิกัดต่างๆอ้าวเรามาทบทวนกันเล็กๆน้อยๆครับ พิกัดเนี่ยครับคือตำแหน่งที่อ้างอิงนะ ก็จะมีตำแหน่งที่อ้างอิงบนแกน x ที่เป็นแนวนอนนะครับและแกน y ที่เป็นแนวตั้งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้ก็ถือว่าทบทวนมาให้จุดต่างๆ อ่าไม่มีอะไรมาก ขอข้ามไปเลยนะ การใช้คำสั่งในการเคลื่อนที่นะครับ จากครั้งก่อนนะครับเขียนสคริปต์อย่างไรให้แมวเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆเราจะทำให้นะครับสคริปต์ของเรานั้นทำให้คำสั่งแมวเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆเนี่ย เราเคยทำไปแล้วสองอาทิตย์ก่อนครูให้ทำไปแล้ว วันนี้ครับ ก็จะมีอีกคำสั่งคำสั่งหนึ่ง
ก่อนอื่น
สองคำสั่งสิอ่าสองคำสั่ง อ่านี่เป็นการทำงาน การทำงานของสคริปต์คำสั่งให้ดูคร่าวๆนะ อ่าน่าจะไม่มีอะไรตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูวิดีโอประกอบสักครู่
หลังจากที่นักเรียนลากบล็อกคำสั่งนะครับให้ตัวละครแมวเคลื่อนที่ไปยังจุดที่หนึ่งนะครับที่ตำแหน่ง x ศูนย์ y หนึ่งร้อย ต่อมานะครับเราจะเขียนสคริปต์คำสั่งให้แมวเคลื่อนที่นะครับไปยังจุดที่สองนะครับ ที่พิกัด x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อยนะครับ ไปทำกันเลยนะครับ ให้เราไปที่บล็อกคำสั่งกลายนะครับคำสั่งกลายเหมือนเดิมนะครับคลิกลากแล้วก็นำไปต่อ นะครับคำสั่งก่อนหน้านะครับ จุดต่อไปนะครับจุดที่สองนะครับตำแหน่ง x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อย แล้วก็แก้ไขพิกัดได้เลยนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับลากบล็อกคำสั่งมาวางแล้วนักเรียนสามารถ ตรวจสอบความถูกต้องของคำสั่งได้นะครับโดยการ กดธงเขียวเพื่อดูผลลัพธ์นะครับ แมวก็เคลื่อนที่ไปยัง จุดที่หนึ่งและจุดที่สองนะครับถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเขียนสคริปต์นะครับให้แมวเคลื่อนที่ไปยังจุดที่สามนะครับ นักเรียนสามารถที่จะ คัดลอกบล็อกคำสั่งที่ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ได้นะครับโดยคลิกขวานะครับแล้วก็เลือก Duplicate นะครับ คลิก นะครับ
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะครูเคยสอนไปแล้วนะ
อ่า
อ่าคำสั่งนี้
ตัวละครแมวนะครับ ก็เคลื่อนที่ไปยัง
มันก็จะเดินตามคำสั่งกลายหรือว่าเหินที่บางคนบอกว่า
จุดนะครับที่กำหนด
เออเอาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ
หลังจากที่นักเรียน
อ่า ต่อไปครับเราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า go to กับ move go to กับ move เนี่ย ตัวละครจะย้ายไปยังตำแหน่งรวดเร็วจนมองไม่เห็นการเคลื่อนที่ move ก็เหมือนการย้ายตำแหน่งของตัวละครไปแนวเดียวกันกับทิศทางที่ตัวละครหันหน้าอยู่ อ่า แต่นะครับ ครูจะมาใช้คำสั่งที่ชื่อว่า point in direction เนี่ย หรือหันไปในทิศทางที่ต้องการ เช่น ถ้าเป็นค่า point in direction ที่เป็น เก้าสิบ เนี่ย ก็จะหันไปทางด้านขวา ค่า point in direction ที่เป็นลบเก้าสิบ เนี่ย ก็จะหันไปทางด้านซ้าย ส่วน point in direction ศูนย์ เนี่ย ก็จะหันขึ้นด้านบน ส่วน point in direction หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย หรือหันไปทางทิศทางด้านล่างนะครับ มันก็หันไปทางทิศทางด้านล่างนะครับ เอาดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างประกอบ ดูตัวอย่างประกอบนะครับ ตัวอย่างประกอบ อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ แป๊บนึงนะครับ อัพ เดี๋ยวครูขอเชื่อม iPad ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ จะมีโค้ดคำสั่ง อ่า ครูทำตอนเราเรียนนั่นแหละนะครับ เรียนเมื่อกี้นะครับ สำหรับคนที่เรียนไม่ทัน มาดูย้อนหลังได้นะครับ ขออนุญาตจัดหน้าจอก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวครูเปลี่ยนภาพให้ การทำนะครับ การทำเนี่ย สามารถทำได้ในโทรศัพท์ก็ได้ อ่า ตอนนี้ก็ทำในโทรศัพท์เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นโค้ดคำสั่งนะครับ เดี๋ยวครูขอลบอันนี้ออกก่อน อันนี้ค้างไว้จากที่เราเรียนนะเมื่อกี้ อ่า นี่เป็นคำสั่งง่ายๆนะครับ ปึ๊บ ซูมให้ นี่เป็นคำสั่งที่เราทำกัน จากสองอาทิตย์ก่อนก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ แมวมันก็จะเดินอย่างนี้ตามเส้นทางของโป้งและก้อยนะครับ ที่ไปออกกำลังกายกันน่าจำได้กันเนาะ อ้าว ต่อไปครับ ต่อไป เราจะใช้คำสั่งเนี่ย คำสั่งที่มันเป็น point in direction เนี่ย point in direction เนี่ย หรือหันไปในทิศทางเนี่ยมาประกอบ โดยที่นะครับ เราจะให้ โดยที่เราจะให้แมว Scratch ของเราเนี่ยหันไปตามทิศทางที่เราต้องไป เช่น จุดที่หนึ่งครับ จุดที่หนึ่ง นี่คือจุดที่หนึ่ง มันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่คือจุดที่หนึ่ง อ้าว ก็จะให้มันหันหน้าขึ้นไป อ้าว ดูนะ หันหน้าขึ้น ถ้าหันหน้าขึ้นไป มันจะใช้อะไรเอ่ย หันหน้าขึ้นไปจะใช้อะไรเอ่ย point in direction เป็นศูนย์ หรือว่าหันไปเป็นเลขศูนย์ ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า ดูนะครับ มาที่กลุ่มโค้ดคำสั่งครับ ด้านซ้ายมือ สีฟ้าครับ เคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่หรือ motion ครับ ไปเลือกคำสั่งที่ชื่อว่าหันในทิศทาง อ่า จุดแรกครับ จุดแรกมันขึ้นไป เอ้ย เดี๋ยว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  จุดแรกมันขึ้นไปใช่ไหม ก็เป็นศูนย์ ดูนะ อ่า ขึ้นไปแล้วครับ แต่ว่ายังใส่ไม่หมด มันไปหมดเลย จุดที่สองครับ เราอยากให้มันหันกลับมาด้านนี้ เราก็ไปที่จุดที่สองครับ เขาหันในทิศทางมาใส่จุดที่สอง ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ครับ หันไปทางด้านขวา ดูสิ เป็นหรือยัง อ่า เป็นแล้วครับ จุดที่สามครับ คือหันลงด้านล่างตรงนี้ เราก็ไปเอาคำสั่งที่ชื่อว่าหันในทิศทางมาใส่ครับ ในจุดที่สาม ด้านล่างเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ตามลูกศรเลยนะครับ ตามลูกศรเลย มันก็จะลงมาอย่างนี้นะครับ อ่า ส่วนจุดที่สี่ครับ จุดตรงนี้ เมื่อมันหันมาอย่างนี้ มันก็หันมาด้านนี้ครับ แสดงว่าหันไปทางด้านซ้ายนะครับ หันไปทางด้านซ้ายคือด้านนี้ อืม และจุดที่ห้าครับ จุดตรงนี้ครับ ให้เรานั้นมันขึ้นด้านบนใช่ไหม ตรงนี้ของเราก็เป็นศูนย์ครับ อ่า เห็นไหมครับ ปึ๊บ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  อืม เรียบร้อยครับ แต่ว่าสุดท้ายมันต้องหันหน้ากลับไปยังจุดที่เป็นด้านขวา เอา point direction มาไว้ตัวสุดท้ายอีกครับ หรือหันในทิศทาง เรียบร้อย ขอเปลี่ยนตรงนี้หน่อยนะ ไม่ smooth ตรงนี้ผมขอเป็น เก้าสิบ นะครับ ตรงนี้ขอเป็นศูนย์ นะ เมื่อเราได้ตัวละคร Scratch ของเรานะครับ มันหันไปตามทิศทางแล้วเนาะ เมื่อเราได้ไปแล้วนะครับ โค้ดนี้ครูจะเอาไว้ให้นะ นี่คือคำสั่งแรกที่ชื่อว่า point in direction นะครับ ที่ครูมาประกอบ นี่คือคำสั่งแรกนะ อ่า คือหันในทิศทางเนี่ย ถ้าเป็นเลขที่เป็น เก้าสิบ ก็จะหันไปด้านขวา ถ้าเป็นเลขที่เป็นลบเก้าสิบ ก็จะหันไปด้านซ้ายนะครับ แต่ถ้าเลขเป็นศูนย์ก็จะหันขึ้นด้านบน ถ้าเป็นเลขหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย ก็จะหันลงด้านล่างนะครับ นี่คือคำสั่งแรก อ้าว ต่อไปครับ คำสั่งที่สองครับ ที่ครูจะเอามาใช้ในการเขียนโค้ดวันนี้ครับ เป็นการใช้เส้นปากกา ให้มันลงเส้น ให้มันลงเส้น อ้าว โดยที่ครับ โดยที่เราจะไปคลิกเลือกปากกาตรงไหนในกลุ่มคำสั่งเรา อ้าว ไปดูตัวอย่างครับ ดูตัวอย่างกัน สู่หน้าจอของโปรแกรมScracth ครับ ตรงคำว่าปากกาครับ ตรงคำว่าปากกาอยู่ตรงไหนครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ ด้านล่างตรงนี้ ถ้าครูขยายมันจะกลับขึ้นมาได้ใช่ไหม อ่า นี่คือด้านล่างปากกาครับ ให้เราเอาเมาส์หรือมือเรามาคลิกตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะ คลิกเข้าไป เมื่อเราเข้ามาส่วนตรงนี้ครับ เขาเรียกส่วนนี้ว่าส่วนขยาย อ่า จะเจอส่วนขยายมากมายเลยนะครับ ให้เราไปลิกไปไปคลิกเลือกคำว่าปากกาครับ ก็จะเกิดเครื่องมือนะครับ กลุ่มโค้ดที่ชื่อว่าปากกาอยู่ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว อ่า เราก็จะใส่เส้นปากกานะครับ ก็จะมีคำสั่งไม่กี่คำสั่งที่เราจะใช้กัน ก็จะมีคำสั่งที่ชื่อว่าลบทั้งหมด ตรงนี้นะครับ อ่า ลบทั้งหมด หรือว่าคำสั่งที่ชื่อว่าจรดปากกานะครับ จรดปากกาคือการเอาปากกากดลง อ่า ขีดเส้น ยกปากกานะครับ ยกปากกาก็คือการยกปากกาขึ้น เออ เลิกเขียนแล้วครับ ตั้งค่าสีปากกา ใครอยากตั้งสีเป็นอะไรสามารถเลือกได้ครับ หรือว่าจะเปลี่ยนขนาดฟอนต์หรือขนาดปากกานะครับ อย่างนี้ก็ได้ อ่ะมาดูครับตัวอย่างครับคำสั่งแรกเราจะใช้กันว่าให้มันลบเส้นทั้งหมดเลย เมื่อคลิก ให้มันเริ่มจะโหลดปากกาตรงไหน มาดูโค้ดครับ ให้มันเริ่มจะโหลดปากกาตรง ตรงนี้ครับ ตรงจุดนี้แสดงว่ามันคือ x ศูนย์ y ร้อย ตรงไหนคือ x ศูนย์ y ร้อย ครับอ่าตรงนี้ เริ่มให้จะโหลดปากกาเลยนะ อืม ต่อไปครับปึ๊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 บเมื่อมันเขียนเสร็จเราจะยกเส้นปากกาขึ้นตรงจุดสุดท้ายก็คือ x ที่เป็น ลบร้อยและ y เป็นศูนย์ ยกปากกาขึ้นครับเอามาใส่ อ่ะมาดูผลลัพธ์กัน เห็นไหม อ้าวเราก็ได้เส้นปากกาออกมาแล้วครับ ได้เส้นปากกาออกมาแล้ว ทำไมยังเป็นสีปากกานี้อยู่ เดี๋ยวสักครู่นะ อ่านี่ก็จะเป็นเส้นปากกานี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบปากกาอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่า จุดแรกกูลืมไปว่ามันคือจุดตรงนี้ให้มันขึ้นมาเลย เดี๋ยวเอาใหม่ ถ้าตามในหนังสือเรา มันก็คือตรงนี้เลย เอาใหม่สิ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ให้ตามหนังสือเรา อ่า สามารถตั้งค่าสีปากกาได้ครับ จะสังเกตว่า สีปากกาของครูเป็นสีเขียว เพราะครูใช้สอนเราตอนนั้นเป็นสีเขียวนะครับ แต่ครูจะเอาเส้นสีแดง ตั้งขนาดปากกาได้ครับ ตั้งขนาดของปากกาได้ เอาสักห้าแล้วกัน ตัวอย่างครับ อ้าว เส้นครูเปลี่ยนสีแล้ว เป็นไงล่ะ อ่า นี่ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆ ในการใช้โค้ดคำสั่งที่ชื่อว่า Paint กับ Point in Direction หรือว่าปากกาและหันในทิศทางนั่นเอง นี่จะเป็นงานชิ้นที่หนึ่งนะครับ ให้เราเขียนโค้ดอย่างนี้แล้วแคปลงหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอลงในอัลบั้ม อ่า ลงในอัลบั้มของเรา อัลบั้มในกลุ่มห้อง นี่คืองานชิ้นแรก อ่า ให้มันเดินไปเลย แคปโค้ดให้มันเต็มๆอย่างนี้ แคปหน้าจอมาเลย นะครับ เราสามารถแคปกันได้ทุกคนนั่นแหละ สามารถทำในโทรศัพท์ได้ครับ โทรศัพท์นี่แคปหน้าจอง่ายครับ อ่า นี่ก็จะเป็นงานชิ้นที่หนึ่งนะครับ ส่วนงานชิ้นที่สองครับ งานชิ้นที่สองของนักเรียนก็คือ อ่า อยู่ไหนล่ะ งานชิ้นที่สองกูหาแป๊บนึงนะครับ งานชิ้นที่สอง อ่า นี่จะเป็นงานชิ้นที่สองที่เราต้องทำนะครับ บางคนก็ทำไปแล้วแหละ นกน้อยเหินเวหา เหินเวหาลูกโป่งนะครับ เขาบอกว่าไงครับ ให้นักเรียนแสดงเส้นทางการเดินของนกไปหาลูกโป่งทั้งห้าใบและกลับมาที่เดิมตามลำดับ หมายเลขหนึ่งนะครับ สีเหลือง แสดงเส้นทางก่อน นักเรียนจะเอาเส้นทางสีอะไรอ่ะ ไม่มีสีดำใช่ไหมอ่า โอเค เส้นทางนะครับ และ และ และอะไร และกลับมาที่เดิม อย่าลืมนะครับ และกลับมาที่เดิมแสดงว่ามันก็ต้องบินกลับมาที่เดิมด้วย อย่างนี้เป็นต้น ส่วนระบายสีลูกโป่งครับครูไม่มีสี อ่า สีเหลืองใช่ไหมหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองสีชมพู อันนี้ก็นักเรียนก็ทำเอาแล้วกันเนาะครับ เอาอย่างนี้เป็นต้น ง่ายๆใบงานนี้ ถ้านักเรียนเสร็จแล้วก็อัพลงใส่อัลบั้ม เหมือนเดิมครับ มีทั้งหมดอยู่สองงาน เอาทบทวนก่อน งานชิ้นที่หนึ่ง งานชิ้นที่หนึ่งคืองานนี้ ให้เราเขียนโค้ดนะครับ เขียนโค้ดคำสั่งที่ได้คำสั่งมาสองอันก็คือคำสั่งที่ชื่อว่า paint และคำสั่งที่ชื่อว่า point in direction อ่า เอามาประกอบสองอันนะครับ โค้ดครูจะแคปไว้ให้อยู่นะครับ ครูแคปไว้ให้อยู่นะครับ ส่วนงานชิ้นที่สองนะครับ งานชิ้นที่สองก็คือ ใบงานที่เป็นเหินเวหา หาลูกโป่งนะครับ อ่า นี่งานชิ้นที่สอง เสร็จแล้วก็อัพใส่อัลบั้มในกลุ่มของนักเรียนเองนะครับ ที่ครูสร้างไว้ให้ในกลุ่มห้องของใครของมัน โอเค อ้าว สำหรับการเช็คชื่อในวันนี้ครูเอาตามที่เราส่งงานนะ อ่า ครูเอาตามที่เราส่งงานนะครับ เอาตามที่เราส่งงาน ใครไม่ส่งก็ไม่เช็คนะครับ แต่ก็มีระยะเวลาอยู่ก็คือให้ส่ง ให้ส่ง ก่อนสี่ทุ่มนะครับ หรือ ยี่สิบสองนาฬิกา ถ้า ยี่สิบสองนาฬิกาแล้วเรายังไม่ส่งงานครูก็ไม่เช็คชื่อเลย อ่า แต่ก็จะได้คะแนนแค่งานไป แค่ไม่ได้เข้าเรียนแค่นั้นแหละ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงสองงานนะครับ การเรียนการสอนของเราในวันนี้ อ้าว งั้นครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจรับชมรับฟังกันนะครับ อ้าว แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ ขอบคุณครับ